เออ
ลุกขึ้นมาให้ลุกขึ้นก่อน
ไม่เอาเอาไปเลย
ไปไหนลองลงหน่อยสิ
ไปกับปู่ลองให้ปู่อุ้มดิ
มาเรียกให้ลองให้เรียกเดินไป
ว้าว
โน่
I-DIN ลงเรือ
เดิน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 
อืม
ไม่กล้าพ่อไม่กล้าไม่กล้ายืนหรอก
เดินเดินเอาเดินเดินเดิน
อ่ะไป
ไม่กล้าพ่อ
เดินลงเดินลง
อ่ะไป
โอ้น้ำ
นั่งกับพี่บีทก่อน
เอาอะไรเขี่ยน้ำ
เอามือแตะน้ำเอามือแตะน้ำ
หนูอะไรเขี่ยน้ำน้ำเหม็นไหมเอา
น้ำไม่น้ำเหม็นแล้วพ่อ
เป็นตัวปากเอาเอาอะไรเขี่ยน้ำให้น้องดูสิลูก มีไม้ป่ะ
มีผงชูรสด้วยนะพี่
อ่ะพิษ นี่นี่ เตี้ย โอ้เอา น้องดิ
โอ้ทำเองทำเอง
จับน้องไว้
เออจับน้องว่าเดี๋ยวน้องล้ม
เออ
เอาไปหาพี่บิ๊กหาบิ๊ก
อ่ะ แอร์บีทจับไป
บิ๊กจับน้องไว้ เอาไป
วันนี้เป็นหน่วยดูแลเด็ก
ไปเดินไป
น้ำไม่ร้องเลย
ไม่กล้าแล้วไปไม่ได้แล้ว
อ้าว
โอ้ย
เรือยังไม่ไหลเลย
แล้วใครจะพายได้ทีเนี้ย
เรือยังไม่ไหลโอ้โอ้โน่นนกนกนก
กลัว
นกนก
แล้วถ้าขายพ่อดักไว้ตรงไหน
พี่ดันที่ลูกอ๋อนี่
อ๋อนู่นนะตก
ตึง
แล้วก็ไปกับพ่อเลยไหม
เฮ้ย
เอาลงด้วยเอาลงด้วยเอาลงมาเลยลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กล้าแล้ว
กลัวกลัวลูกกลัวอะไร
นั่งได้มันต้องรู้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรทำน้ำลึกไม่เป็นไร ไปแล้วเล่นน้ำเนาะ
เออ
เล่นน้ำ เล่นน้ำลงเล่นน้ำไป
เออ
อ่ะไปหาพ่อก่อน
เออกลัวกลัวโกง โอ้โห
นี่นิ้วหนูนี่นี่
อ่ะ
เอ้ย
ไป
นี่ นี่ ไม่แหละน้ำกลัว
โอ้
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
กลัวกลัวกลัวโกงกลัว
นั่งเฉยสิพี่อย่าแขวนดู ทำไมหลงกลัวน้ำมั้ง นี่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  อ๋อ นี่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  เอ้ย
ไม่ได้เลยมันเนาะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลูก
ไม่น่ารอด
ไม่ได้เลยแต่ปีใหญ่เลยกลัวไว้
เออคนกลัว
ไปแล้วตกใจพอก่อนหลุดแล้วถึง
โอ้ดูนะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าถึงขี่ใหม่ลูก
เออ โอ้ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ไป
คอยดูนะไม่ได้นั่งธรรมดาแล้วนะ
ดูแต่ปีนเกาะแล้ว
ดูขาเนี่ย
เกาะแล้ว กลัวไม่เคยขี่ถึงดีไว้ เอาหนูเนาะมาลงมาลงไป
อ้าว
ไปดีกว่า
ลงดีกว่างั้น
ไม่เพื่อน
โอ้ย
เออ
กอเป็นลิงเลย
กลัวลูก จะปีนใหญ่เลย
อืม
ไปหรือเปล่าไปแล้วเหรอ
กลัว
พอนอนด้วยบ่อยไปรุ่น
นี่
เอากัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปบ๊ายบายปู่นะ
บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
ไม่กล้า
บ๊ายบายยังลูก บ๊ายบายลูก
ปีนเลย กลัวลง
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเราจะได้ไปบ้านนะลูกเดี๋ยวแดดบ่ายค่ำ
บ๊ายบาย
ได้เลย
โอ้ย
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป เออบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายปู่นะ
บ๊ายบาย ไปไปยิ้มแล้วยิ้มแล้วไปไปบ้านแล้วลูกไป ไปเด้อ
อ่ะส่งปูไปเลย
ไปเลยอ้อมไป
กูไปแล้วนะ กูไปเลยแล้วเด้อ เนาะ อ้าวเดี๋ยวบอกให้น้องบ๊ายบายนะลูก เออ น้องบ๊ายบายหนูนะ
อาจจะมุ่งไปนี่
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายปู่ก่อนบ๊ายบายก่อน
ไปแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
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 เออ
เออ
ไม่ต้องมาชี้ก็ไม่ไปกับเขาแล้วอ่ะ ไป